สวัสดีชาว Mission Class TV นะครับผมสำหรับครั้งนี้เราก็จะมา เล่น Minecraft Classic กับเซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft.net กันนะครับผม โอเค แหลกมากครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ไม่รู้จักครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเมืองของเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย แหลกนะมันค่อนข้างจะแหลก ตัวเกม Minecraft Classic นี่มันจะมีลักษณะ เหมือนกับ Creative Mode นะผม โอ้ มีบันไดลงไปใต้ดินด้วย โอ้เย่ ทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย นึกไม่ถึงเลยว่า FPS ที่เขาทำ FPS ออกมาได้เน่ามากเลย โอ้โห เมืองใต้ดิน แวก ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ โอ้โห ตรงนั้น ครับผม เซิร์ฟนี้ก็เมืองก็สวยงามดีนะครับผม ชอบมากนะ ผมชอบเซิร์ฟนี้มากครับ ท่านผู้ชมครับ ว้าตก โธ่ สังเกตว่า บล็อกมันยังไม่ค่อยเยอะเหมือน Minecraft 1.2 หรือ 1.8 ทั้งหมดนะครับผม เวอร์ชั่นต่อถัดๆมาเนี่ย ก็ยังมีแค่ smooth stone นะผม แล้วก็ cobblestone แล้วก็อิฐ แล้วก็อะไรอะ ดินนะผม แล้วก็มี wooden plank wood ใบไม้นะครับผม แล้วก็มี กระจก แล้วก็ stone slab แล้วก็มี mossy stone นะผม แล้วก็ sapling นะฮะ แล้วก็ดอกไม้นะครับผม แล้วก็เห็ดนะฮะ แล้วก็ทราย กรวด ฟองน้ำ แล้วก็ขนแกะสีต่างๆนะครับผม แล้วก็มี ถ่าน เหล็ก ทองนะครับผม แล้วก็เหล็กกับทองเป็นก้อนๆนะครับผม เป็นบล็อกนะฮะ แล้วก็มี TNT ครับ แล้วก็ Obsidian ฮะ แต่ว่า TNT อ่ะ มันไม่สามารถจุดได้ครับ เพราะจุดแล้วมันจะไม่ระเบิดนะครับผม แล้วก็จะมี ชั้นหนังสือนะฮะ โอ้ ก็ผิด นะครับผม ต้องพิมพ์บอกคนอื่นนะครับผม ว่าแหลกมาก ดูเลย ขนาดเซิร์ฟ ขนาดพิมพ์แชทเข้าไป มันยัง ไม่ติดเลยอะ มันแหลกมาก โอ้ นั่นใครอ่ะ ใครอ่ะ Herobrine ไม่ใช่นะครับผม ถ้ามี Herobrine นี่ตัวใครตัวมันเลยนะครับผม อ๋อ Water Drago XXX ผมไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ มีแต่คนไม่รู้จักนะผม เพราะว่าชาวต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเค เราก็ขึ้นไป เราไม่อยากดูเมืองใต้ดินมากฮะ เสียเวลา เราดูที่ข้างบนพอแล้ว อ้าว สวัสดีครับ เอ้ย รู้สึกเหมือนว่าเน็ตมันจะเน่านะผม ก็ ขอจบไปเลยแล้วกัน แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ วับ